อ่านมุกใครขำแพ้ใครเหลือคนสุดท้ายได้สองร้อยกลับบ้านอ่า อย่าหัวเราะกันนะ กาแฟอะไรกินแล้วจะมีเรื่อง คาปูชิน่า
แก้วอะไรไม่เต็มร้อย แก้วสิบแก้วจุดแก้วแก้ว แก้วสิบแก้วจุดแก้วแก้ว
ชาอะไรหาที่ซ่อมรถ
พี่คนที่ไหน
หาที่ซ่อมรถไม่ได้ ชาหลงอู เอ้ย ชามีอู่หลง
ไม่ขนามือพี่เลย
ถ้าโคพระป่วย พระ ถ้าพระโคป่วย
มึงพูดแล้วมึง
ป่วย จะเป็นอะไร
เหี้ย มึงอ่านอ่านไม่ถูกจริงไง
พระโคมา
ครับ
ศรัทธากับงมงายต่างกันตรงไหนศรัทธาของหินเหล็กไฟงมงายของบอดี้สแลมไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะยังรักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกลจะอยู่แสนไกล
พี่รู้ไหมถ้าอยากทอดปลาให้อมน้ำมันทำยังไง ก็ตัดปากปลาออก
ทำไมตั๊กแตนชลดาไม่ชอบไปเล่นคอนเสิร์ตที่สุรินทร์ เพราะมีคนขี่ช้าง ขี่ช้างจับ
หมดเดหมดเร็วครับ
ไม่มีคนชนะนะครับอ่านห้ามซ้ำเลยกันนั้น เอ